รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับ แต่ร้านนี้ก็ข้าวซอยนะครับเดี๋ยวลองชิมดู ว่าน้ำเขาอร่อยหรือเปล่า ลองชิมน้ำดูก่อนนะครับ อืม อืมอร่อยอร่อยฮะ อร่อยอร่อย เรากินไข่นกกระทาครับผมไข่นกกระทา ครับที่โฮมโปรกิ่งแก้วนะครับ โซน food court นะครับกระเพาะปลาสดแท้นะครับครัวคุณเล็กอร่อยมากนะครับ วันนี้นั่งรถมากินเนี่ยนะฮะคุ้มค่ารถกว่าไม่รู้แต่อร่อยแน่นอนข้าวซอยเขาก็อร่อยนะครับเนี่ย แต่เขากำลังทำเลยวันนี้สั่งกระเพาะปลา อ่าย
อันนี้ใช่ไหมครับ
มะพร้าวอ่อนนะครับอ่ากระเพาะกระเพาะปลายอดมะพร้าวอ่อนนะฮะเดี๋ยวลองกินดูอร่อยหรือเปล่า ศูนย์อาหารนะครับ โฮมโปรกิ่งแก้วนะครับ ราคาย่อมเยาราคากลางๆคือราคาไม่ไม่เวอร์ไปนะครับเนี่ย กาแฟสดหายากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นกาแฟไทยกาแฟ วันนี้กาแฟนะกาแฟสดหายาก ไม่มีขายก็ ราคาที่นี่ย่อมเยากับราคากลางๆครับ แล้ววันนี้กาแฟนะครับ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปดูโซนโลตัสครับผม รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับ แต่ร้านนี้ก็ข้าวซอยนะครับเดี๋ยวลองชิมดู ว่าน้ำเขาอร่อยหรือเปล่า ลองชิมน้ำดูก่อนนะครับ อืม อืมอร่อยอร่อยฮะ อร่อยอร่อย เรากินไข่นกกระทาครับผมไข่นกกระทา โอ้ร้านนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ยอดมะพร้าวอ่อนครับผม น้ำเขาอร่อยครับกินน้ำกรุบกรุบอ่ะ ใส่ไอ้แปะกล้วยด้วยนะครับเนี่ยร้านนี้มีแปะกล้วยด้วย อันนี้มันหวานญี่ปุ่นนะครับหัวนึกว่ามาสองสามขีดนะครับขีดละยี่สิบเก้าบาทนะครับ ใครกินมันหวานมาร้านนี้ได้เลยนะครับผม ผลไม้นะครับ แอปเปิลส้มนะฮะ ผลไม้ดองก็มีเกล็ดไร้กระดูกนัดเกล็ดปลาก็มีนะครับร้านนี้ชิ้นละสิบบาท ทุเรียนไม่แน่ใจว่ามีทั้งปีหรือเปล่า ต้องถามคนขายมีทั้งปีหรือเปล่า